สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดเมษายน สองห้าหกแปดนะครับ นี่ก็ผ่านไปแล้วเนาะวันสงกรานต์นะ วันสงกรานต์ตามปฏิทินนะครับ คราวนี้ก็เหลือแต่วันไหลละนะ ผมก็ไม่น่าจะได้ไปไหลไหนหรอกนะต้องดูก่อน เมื่อคืนนี่ชวนเพื่อนรุ่นน้องไปบางแสนก็ไม่ไปเออไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ วันนี้มันว่ามีงานแต่ผมแต่ ญาติเขาก็ว่างานไม่เยอะหรอกเออ เดี๋ยวรอดูให้เขาโทรตามอะไร เอฟ ซี นะนี่ก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะ ผมอยู่กับงานบ้านเนี่ยมีหลักๆก็แมวนี่แหละนะ เออเปลี่ยนทรายให้แมวอะไรให้แมวนี่นี่ผมยังไม่เปลี่ยนทรายให้แมวนะเนี่ย ผมให้หัวอาหารเสร็จ ทั้งหมาทั้งแมว แล้วผมก็เข้าห้องน้ำแล้วผมก็เนี่ยออกมาข้างนอกนะวันนี้ก็เอาเจ้าฟินมานะครับ นะนี่ก็เอาเจ้าฟินมา แต่วันนี้นะไม่รู้เพื่อนแต่เพื่อนลูกน้องมันว่ามันจะไปแค่เนี่ยใน ตัวตลาดในอำเภอเนี่ยเออเขาไหลวันนี้เขาไหลนะในอำเภอในอำเภอผมเนี่ยที่ผมอยู่ เขาไหลวันนี้ของทุกปีนะเออ เขาไหลวันนี้ของทุกปี ที่ผมไม่เห็นจัดเลยก็คือเนี่ยตั้งแต่โรคระบาดมาเนี่ยไอ้โควิดอะไรเนี่ยนะ เออสามปีเลย เออ พูดตรงใน เอฟ ซี ผมยังไม่ได้โกนหนวดตัวเองไงเนี่ยนะปล่อยไว้เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้ง พอจะโกนจะโกนก็ไม่ได้โกนนะจน ไปเที่ยวไปกรุงเทพจนไปเที่ยวเอ่อทะเลจนกลับมา แล้วก็มาปวดท้องอีกนะ เออพอหายปวดท้องก็ต้องมาเคลียร์เรื่องเครื่องเสียงเรื่องสลับดอกอะไรอีกนะที่จะเอาเครื่องเสียงมาลงบ้านเพื่อนรุ่นน้องเนาะ เออก็ตามที่ผมถ่ายคลิปลงไปนั่นแหละนะ ก็ แม่ยังไม่ได้โกนสักทีเลย สงกรานต์ สงกรานต์ที่ผ่านมาก็เล่นน้ำแบบมีหนวดปกติผมจะโกนนะเออ ให้มันดูหน้าเด็กหน่อยอันนี้มันดูโหนๆเนี่ยไม่รู้นะ ไว้หนวดตัวเองไงมองเห็นหน้าตัวเองวะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมีแต่หนวดแต่เขาเลย มันน่าจะไม่เห็นมั้ง เอฟ ซี มันย้อนแสงนะแต่เห็นถ้าเห็นก็เห็นนะไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ นี่ ที่ผมเล่าให้พี่ฟังไงที่ผมทำอะไรพี่เรียน ผมเอาแบตมอไซค์ เพราะว่า power ผม ตัวที่สองอ่ะมันไม่ได้ต่อมาจากแบตมันพ่วงมาใส่ power อีกตัวตัวตัวแรกเนาะ เออ แล้วคราวนี้สายไฟมันโหลดมันร้อน จริงๆอ่ะ power ตัวที่สองอ่ะมันไม่ใช่ power ตัวที่สองอ่ะมันเป็น sub box นะ ช่างญาติญาติกันกับเพื่อนผมเนี่ยแหละที่ที่ซ่อม Spark ให้ผมอ่ะเขาต่อให้พอฟังเนาะ ไอเราก็มาเล่นหนักไงนะเราดันถอด sub box ออกแล้วก็เอาสี่ channel ใส่ซะเออนึกมาเบสไม่ดังกูก็ใส่แต่กลางเงี้ย <laughs> เออนั่นแหละมันเลยโหลดแล้วปี ปีที่แล้วมั้ง วันสงกรานต์วันแรกฟิว ฟิวเครื่องเสียงเลยไหมนะฟิวเครื่องเสียงเลยไหม นะ ผมก็ต่อตรงถึงทุกวันนี้แหละนะ แต่หลังๆกันเดี๋ยว ก็ ไม่น่าจะได้ฟังแล้วนะ หลังสงกรานต์ก็เงียบแต่น่าจะเงียบไปพักนึงแหละน่า ผมว่าน่าจะยกตู้ออกปลดสายออกเลยนะ นี่ ที่ที่ผมพูดเมื่อกี้เออผมจำจะเปลี่ยนเรื่องผมเอาแบตมอไซค์เนี่ยไปคร่อมผมมีสายพ่วงมอไซค์ใช่ไหม ผมก็เอาสายพ่วงอ่ะ อีกด้านหนึ่งก็คีบไปปกติอีกข้างหนึ่งอีกอีกด้านหนึ่งก็มาคีบ อันนี้ หลัง power นะหลัง power นะครับโอ้มันรถไม้โอ้ย แป๊บนะ เอฟ ซี นะก็มาต่อครับ เอฟ ซี นะเอออันนี้ก็เปลี่ยนจุดถ่ายพอดีมีคนมานะครับ น่าจะร้อนหรอมั้งนะ อ่ะที่ผมบอกเนาะคราวนี้ก็ อีกด้านนึงก็ต่อเข้าแบตอีกด้านนึงก็มาต่อคอม power ตัวที่สองนะมาต่อบวก กับลบนะครับนะ เพื่อให้แบตมันวิ่งเข้าให้ไฟแบตมันวิ่งเข้า power ตัวที่สองด้วยนะมันจะได้ไม่ต้องดึงไฟมาจาก power ตัวแรกแล้วก็กับสายไฟเนาะ เออไม่งั้นจะสายไฟก็ร้อนก็ไหม้อีกนะ ผมก็ทำอย่างนี้นะมา ตั้งแต่สงกรานต์วันแรกก็ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเสียหายนะเออ มีแต่ดอก มีแต่ดอกเพื่อนรุ่นน้องผมขาดอ่ะเออ แม่ตอนแรกคุยกับ เอฟ ซี ไว้เซลล์ไงเซลล์นะ เซลไว้นะ เซลไว้อะไรอะคุยคุยกันมาเกือบครึ่งเดือนมั้งเซลไว้เออเดี๋ยวปีนี้ถ้าเขาให้เปิดน่าจะรอให้มันดอกขาดสักหน่อย เออเพราะผมผมพี่ผมบอกผมก็ไม่ยอมนะ ปีที่แล้วดอกผมขาดไปตั้งเจ็ดดอกอะแหลมหกกลางหนึ่งอะเออดอกกิ๊บสิบสองดอกกิ๊บสิบสองนิ้วผมมาขาดอะ เออผมบอกผมไม่ยอม นะ ไอเราก็เปิดปกติเราก็ไม่ได้ตั้งใจแกล้งออกนะเออ ดอกเขามันน่าจะเก่าด้วยขาดไปเอง นะ วันที่สิบสาม ขาดดอกหนึ่ง วันที่สิบสี่เปิดจะไม่ถึงชั่วโมงเลยมั้งแค่ วอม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 แค่กำลังแบบ เขาเรียกเออวอมวอมมันหน่อย ว่าเบรกมันหายผมไปก้มดูเฮ้ย ดอกขาดอีกแล้ว แต่วันที่สิบสามที่ขาดก็คือผมก็ดอกผมมาใส่นะก็พอให้งานมันรันไป พอสิบสี่ขาด บอกเฮ้ยดอกขาดว่ะ คราวนี้เพื่อนรุ่นน้องมันถามพี่พี่มีดอกสิบห้าไหมพี่เอามาใส่ของผมก่อนก็ได้ผมมีอยู่เออยืมซาเล้งไปเอาหน่อยเด้อเพื่อนผมก็ครับครับ ก็เอามาใส่ ก็เปิดไปไม่พออีกสามชั่วโมง เอฟ ซี นะ ดอกตัวเองขาด ดอกสิบห้า P Audio อ่ะขาด โอ้ยเนาะ ขนาดว่าผมถอยเบสถอยอะไรลงเยอะแล้วนะ เอฟ ซี อยู่บ้านผมเร่งไว้เยอะกว่านั้นอีกนะ โอ้ขาดเสยว่ะ น่าเสียดาย นี่ แหลม แหลมที่ผมทำไว้บนรถเนี่ยนะแหลมไอ้เรียก แหลมสี่นิ้วอ่ะนะ ที่ผมมันจะอยู่บนรถหัวมันอยู่ผมใส่ไว้กับเครื่องเสียงเชฟตาหวานอ่ะ มันจะอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะเออแหลม เอ็ม เอส ตัวสี่นิ้วนั่นก็ขาด ว่าผมไปฟังแล้วไม่ดัง นี่ผมต้องเสียตังค์เปลี่ยนไว้เนี่ยนะ เปลี่ยนไว้ นะ ไว้ ไว้แหลมตัวไม่กี่บาทเราไม่ได้หนักไอ้ไว้ดอกสิบห้านั่นแหละนะ น่าจะเดือนสิบเอ็ดมั้งนะเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดอะเดี๋ยว เอาไปเปลี่ยนแม่งให้หมดเลยนะเดี๋ยวมันไม่มีใช้นะครับ แต่ไปซื้อดอกใหม่มันก็โอ้ตั้งกี่บาทกี่เงินเนาะเออ ฮะ มันกี่บาทกี่เงินก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็มีสิบสอง เอ็ม เอส ที่ขาดอยู่นานแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนไว้ด้วยนะเปลี่ยนสามดอก ให้ร้านก็เปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนไม่เปลี่ยนหรอกไว้ ไอ้ไว้กระดาษเนี่ยนะผมเปลี่ยนเป็นไอ้ไว้แหลมแค่นั้นแหละนะ เออ ไว้เปลี่ยน ไว้แหลมผมก็เปลี่ยนเองเปลี่ยนหลายดอกแล้วนะ ทั้งกลางแจ้งทั้งรถยนต์นะ เปลี่ยนง่ายๆคันรถเปลี่ยนนะแต่ว่าไว้กระดาษเนี่ยไว้กระดาษผมผมไม่ถนัด ทำไม่เป็นเลยแหละนะ เดี๋ยวไปใส่ได้ต่อไปใส่ได้วางผิดตำแหน่งเดี๋ยวก็ช็อตมายัน power อีกนะเออ ต้องให้ร้านก็เปลี่ยนให้แหละ เนาะ บางครั้งเราไม่มีเงินไปซื้อดอกใหม่ๆ เอฟ ซี เราก็ต้องทนใช้ดอกเก่าๆไปก่อนนะ เรามันไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้อะไรเหมือนคนอื่นเขานะเรามา ต้นทุนต่ำนะเออ แล้วไอ้คอมเมนต์บอกให้ผมเก็บเงินซื้อสิเก็บเงินซื้อไอ้ผมก็อยากจะพูดนะเออถ้า YouTube เห็นว่าไม่เหมาะก็เซ็นเซอร์ไปละกันนะ อันนี้คือความคิดจากใจนะผมก็จะพูดว่าไอ้เหี้ยนะ ผมคิดว่าเงินมันเก็บง่ายขนาดนั้นเลยค่าใช้จ่ายกูก็เยอะนะเออ แน่ไหนก็รถตาหวานที่ต้องซ่อมอีกปั๊มมันรั่วอีกเอออะไรเยอะแยะอีก นะ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักสองสามเดือนนะกูต้องต่อภาษีสปาอีกแล้วเนี่ยเออ อย่างน้อยก็หกร้อยแล้วมั้งนะ หกร้อยนะมารถมันต้องตรวจสภาพด้วย แต่เองฟินนี่ฟินไม่ได้ต่อนะ เอฟ ซี ฟินเสียแค่ห้าร้อยปีเลย นะเพราะว่า มันไม่ได้ตรวจสภาพไงถ้ารถเกินห้าปีได้ตรวจสภาพถ้ารถยนต์เจ็ดปีนั่นแหละเสียเพลง ใจผมผมก็อยากได้ใจผมลึกๆอยากได้เนี่ยอยากได้เจบินสิบแปดนู่นนะ แต่ถ้าดูจากสังขารตัวเองอ่ะมันไม่มีคนช่วยเนี่ยสิบห้าพอแล้วนะเออ บางทีอ่ะผมก็รู้แหละนะไม่ใช่ผมไม่รู้ไอ้คนที่มาคอมเมนต์มันมีแต่คนใหม่ๆเลยไอ้คนเก่าๆไม่มีหรอกนะ แล้วมันคือคือมันมาดูคลิปนั้นมันก็ตัดสินที่คลิปนั้นเลยมันก็คอมเมนต์อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ เออบางครั้งผมก็พูดกับคลิปแบบเนี้ยคลิปอื่นบ้างอะไรบ้างผมก็พูดไปเป็นร้อยคลิปแล้วไม่ใช่ไม่พูดนะแต่ว่าผมไม่พูดเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าผมไม่พูดผมจะสวนกลับให้ตอนนั้นแหละนะ เออ พอผมพูดความจริง พูดตรงไปตรงมาก็ว่าผมไปด่าอีกเออจะเลินนะมึงนะ เออ มาเหนื่อยใจนะไอ้พวกนี้แต่ผมก็เฉยๆชินแล้วนะ เราทำ โลกออนไลน์เราอยู่กับโซเชียลเราก็ต้องรับให้ได้ผมรับได้อยู่แล้วแหละนะเออ แต่เวลาคุณด่าผมได้ผมด่าคุณกลับคุณก็อย่าร้องแล้วกันนะเออ ผมมันสไตล์เดียวกับลุงโทนี่อ่ะนะผมบอกไปก่อน แต่เวลาผมดีอ่ะผมดีนะ มันด่าผมไม่เรื่องผมก็ด่ากลับ ดีมาผมดีกลับกลางๆมาผมก็กลางๆกลับนะครับ นะ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้นะครับนะตามที่ผมบอกเนาะในตัวอำเภอเขาไหล ในตัวอำเภอบ้านผมก็ไหลแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไปชมหรอกนะก็สาดน้ำมาโทรศัพท์ผมน่าจะไปแหละนะครับ ผมก็น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป survey ก่อนนะ ก็จากบ้านผมไปก็ประมาณสิบ สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลเดี๋ยวจะเอาสปาร์คไปนะ เดี๋ยวจะสปาร์คไป เอาสปาร์คไปแล้วก็ร้อยดูดน้ำมันฟินไปสักครึ่งขวดนะ ผมก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมันนั่นแหละผมไม่อยากเอาเงินที่เติมน้ำมันรถตาหวานมาเติมไง เพราะตาหวานมันโอ้มันรถใหญ่เนาะมันก็เครื่องสี่สูบนะ เออมันกินน้ำมันเยอะอยู่แล้วแล้วก็น้ำมันมอเตอร์ไซค์เราพอมีก็ดูดดูดใส่ใส่ถูๆไถๆกันไป นะไปแค่นี่ ไปแค่ตลาดในตัวอำเภอนะเออไม่ใช่ไปบางแสนนะครับ เพราะเป็นสปาเมื่อก่อนโอ้ยไปบางแสนอะไรวะมีเงินสองร้อยห้าสิบบาทไปกลับได้ ต่อให้คุณจะเลาะแบบจากหาดบางแสนมาอ่างศิลา ไปสะพานใหม่ชลบุรีโอ้เอาเหอะครับสปาผมไปกลับได้แล้ว นะ แต่ทุกวันนี้มันก็เก่าด้วยแล้วมันขึ้นหัวฉีดเป็นหัวฉีดหกรูหัวฉีดแต่งมันก็ ถ้าเอาง่ายๆถ้าเราขี่เร็วถ้าเราบิดเยอะ ถ้าเราบิดเยอะมันจะกินสูสีกับฟิน เผลอๆอาจบางจังหวะอาจจะกินกว่าบางจังหวะก็อาจจะกินน้อยกว่าแต่ถ้าขี่แบบไม่บิดให้เสียงท่อมันออกอ่ะมันจะมันจะมันจะประหยัดเหมือนเดิมมันนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย เอฟ ซี เนาะมอไซค์เรามันเครื่องเล็กเครื่องสูบเดียว บางครั้งมันต้องบิดอยู่แล้วแหละมันต้องแซงรถใหญ่มั่งอะไรมั่งนะเออมันต้องมันต้องมีบิดเยอะแหละ นะ นี่เดี๋ยวผมกลับไปผมก็ไปถอดแบตไว้นะเอาใส่รถตาหวานขึ้น แต่แบตที่ผมเอาไปใส่กับ power ตัวที่สองก็แบตของฟินนี่แหละเพราะแบตอีกลูกหนึ่งที่ว่าที่ผมเคยได้ฟังว่าตาซื้อไปอ่ะอันนั้นมันเริ่มพอสตาร์ทกดสตาร์ทมือใช่ไหม มันจะจึ๊กหายไปแป๊บหนึ่งแสดงว่าอันนั้นเริ่มไม่ดีแล้วนะ ตาก็เสียไปสามปีกว่าเนาะเราเก็บซื้อมาเก็บไว้แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะเออ นะ นี่ผมมีเงินผมก็ต้องซื้อแบตใส่ใหม่นะ สปาร์คมันไม่ค่อยเท่าไหร่ เอฟ ซี สปาร์คผมมันมันสตาร์ทมือไม่ได้ นะฐานไดสตาร์ทน่าจะหมดผมก็อาศัยสตาร์ทตีนเอาแต่ช่วงไหนเงินเยอะๆแหละอย่าไปให้ศูนย์เปลี่ยนฐานไดสตาร์ทให้นะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผม อ่า ทำงานบ้านนะ ทำงานบ้านเสร็จเอ่อ ทำงานบ้านเสร็จ ทำอะไรเสร็จเติมน้ำมันสปาร์คเสร็จผมก็จะบึ่งรถไปเลยนะไปเลาะในตัวอำเภอเพราะที่ถ่ายคลิปตอนแรกมันก็เก้าโมงครึ่งแล้วเนาะเนี่ยเขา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 น่าจะเริ่มเล่นกันละนะ เขาน่าจะเริ่มเล่นกันละนะครับ น่าจะเริ่มเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวผมก็ขี่คงขี่มอเตอร์ไซค์ไป ให้เขาสาดน้ำใส่เลยนะ มันจะแต่ไม่รู้ใครจะสาดน้ำใส่เราหรือเปล่านะ <laughs> นะครับ อ่ะ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ